สวัสดีครับผมเจอกับพวกเราอีกเช่นเคยครับสีคิ้วรวมรถครับเจอผมก็โบ้จัดเต็มแล้วต้องเจอรถสวยเท่านั้นนะครับผมและโปรโมชั่นเด็ดๆของเรานะครับออกรถ0 บาทแถมเงินกลับบ้านให้อีก 10,000 บาทนะครับเซ็นสัญญาฟรีทั่วไทยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะวันนี้มาชมนะครับเจ้า Isuzu D-Max 4 ประตู V-Cross นะครับเกียร์ธรรมดาเครื่อง 3.0 คันนี้กันนะครับโอ้โหห้องโค้งเครื่องมีเดินท่อมีกรองแห้งนะครับแต่รถได้สภาพเดิมมากนะครับหมุดเดิมคันหน้าเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับตัวรถรอบคันนะครับผมรับการันตีเองว่าไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับมาดูกันที่ด้านในนะครับ ลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับผมไม่มั่นใจก็ดูนี่ครับความเดิมทุกฝั่งทุกบานต้องเหมือนกันนะครับผมน็อตประตูไม่มีถอดไม่มีขยับแน่นอนนะครับเจ้าของเก่านะครับรักในความเสียงดังนะครับ จัดมาให้ชุดใหญ่นะครับเกจ Defi วัด boost ภายในก็โอ้โหนะครับจัดเต็มนะครับ sub 4ดอก power ตัวใหญ่ 2 ตัวนะครับไม่ถึง4นะครับแต่ดังมากนะครับใครที่ชื่นชอบความดังไม่ผิดหวัง รัดยางนะครับ Hankook แม็กลูกโม่จัดมาให้จำๆนะครับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็เป็นสายลุยด้วยคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับชื่นชอบในความดังของมันแล้วก็สายลุยนะครับผมบอกเลยว่าลูกค้าไม่ผิดหวังนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นของผมเด็ดแน่นอนนะครับกับราคาที่ผมเปิดอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับราคานี้จัดเต็มเซ็นสัญญาฟรีทั่วไทยไม่มีค่าใช้จ่ายจัดผ่านผมส่งรถให้ฟรีอีกนะครับผมค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะครับ7 ปี84 งวดนะครับสนใจก็ inbox สอบถามเข้ามาหรือเบอร์โทรที่ผมลงไว้นะครับติดต่อได้ทุกเบอร์นะครับ จัดไป